สวัสดีครับ FC หลังจากกิน
เอาช่วยลูกแม่ลองดูดิ
ข้าวอิ่มนะ FC
สวัสดีค่ะ
นะก็อิ่มกันทีเดียวเชียวนะพี่น้อง นะก็เริ่มเก็บถ้วยเก็บจาน นี่ แต่ว่ามีปัญหาอยู่นิดหน่อย พ่อกินข้าวไม่อิ่มนะ FC นะครับ
กินไม่อิ่มกินไปแล้ว
กินไม่แล้วไม่ใช่อิ่มไม่อิ่มก็คือกินอะไรก็ตามจะไม่อิ่มเหมือนกินข้าว ก็เลยแม่ก็เลยจำเป็นต้องปิ้งไก่ให้กินอีกทีหนึ่งนะ FC เป็นไก่บ้านนะท่านผู้ชม ล่าสุดนะครับ พ่อบอกว่าโอ้มันเหมือนจะไม่แล้ว แต่ว่ามันแน่นพุง แต่ว่ามันต้องกินข้าวพี่น้อง นะครับ กินอะไรก็ตามขออิ่มแค่ไหนก็ไม่อิ่ม ถ้าไม่ได้กินข้าวนะ ก็เลยต้องปิ้งไก่เพื่อที่จะ กินใส่ข้าวนะพี่น้อง นี่เก็บถ้วยเก็บจานนะท่านผู้ชม ส่วนวงนี้ก็ เหลือวงนี้วงสุดท้ายนะท่านผู้ชม นะ
ยายวงอยู่แล้วครับ
วงนี้วงสุดท้าย
โอ้นนน้องแพลวน้องแพลวปิ้งอีกแล้วนน
นะ โอ้วงนี้เพิ่มเนื้อมาจากไหนนี่ โอ้ได้เนื้อมาเพิ่มด้วยนี่
โอ้เซ็ตอย่างนี้ดอกเนาะ
ได้เนื้อมาเพิ่มเติม FC
กี่มันเซ็ตเลยกี่ดอก
มันไม่สุกอ่ะ
นี่วงนี้เนี่ยได้เนื้อเพิ่มนี่
เลือดเซ็ตออกมาซอน
หนูกินอยู่คนเดียว
เอามาย่างนะมันจะสุกไหมนะ
สุก
เอาละนะวงนี้ได้เนื้อ
ไหนจานหนูไหน จานหนูไหน
นี่นะ FC วงนี้ได้เนื้อมาเพิ่มนะ
ไหนช้อนนี้เหรอ
เอาเหลือน้องแพลวคนเดียวเหรอ ฮะน้องแพลว
จะเอาหนูไหนบ้าง่ไง
ใช
เขาไปไหนกันหมดเขายังไม่กินอีกเหรอ
โอ้อิ่ม
เก็บถ้วยเก็บจานเลยน้อง
วัน
เขาล้างจานอยู่น้องแพรวจะ
แพลว
นี่ใน FC
กินรีบกินอย่าไปนี่
เริ่มอิ่มกันหมดแล้วเหลือวงนี้
มันยังไม่สุกให้หนูกินยังไง
แล้วก็
นี่มาใส่ตรงนี้สิ
วงนี้ใน FC
น้องแพลวมาใส่ตรงนี้สิ
นะครับ ที่สองวงนี้ใน FC ที่ยังเหลืออยู่นิดนึงนะ ซื้อหมูกระทะหมดไปเท่าไหร่นี่
2,700
2,700 ไม่พอนะ FC คือมันอีกนิดเดียวจะอิ่ม ได้มาสัก3ชุดนี่คืออิ่มเลย นะ
หัวนี้
อะไร
นี่
ก็คือ
จะเอาไปทำไม
นู่นใส่มันไม่สุก
เก็บจานไปจานเด็ก
เมื่อกี้กินไม่อิ่มใน FC แต่ว่าจะเอามาม่ามาต้มใส่เพิ่มเอา แล้วก็ เอาไก่บ้านมาปิ้งกินใส่ข้าวเพิ่มเติมนิดหน่อย ต้องประมาณ 3,000 เนาะถึงจะอิ่ม
เออ 4,000ตัวละถึงอิ่ม
ใน FC 4,000 เลยบ่
เออ
กินผมว่
3,000ใครจะมาอิ่ม 4,000 พูนละ
าครอบครัวเราเนี่ยควรที่จะไปกินที่ร้านแบบบุฟเฟ่ นะ ซื้อมาแบบนี้รู้สึกว่ามันไม่บุฟเฟ่ มันกินไม่อิ่มนะ FC หมดไป 2,700 เนาะ นะครับ ถ้ากินที่ร้านเนี่ยมันตกหัวละเท่าไหร่ หัวละ200
หารไป25 คนอ่ะ ไม่ต้องห้ามกว่า เออเดี๋ยวจะกดเครื่องคิดเลขนะ
โอ้ สมมุติว่าไปกินที่ร้านหัวละ220 คน เรามีอยู่ 20
มันไม่ 20 คนเด้23 คนเด้เราอ่ะ
เรา23บ่
เออ
โอ้23 คน
23หาร
23ก็ 4,000 บ่
23 คูณ 200ล่ะเจ๊
เออ23
ตอน
200เท่ากับถ้าไปกินที่ร้านเราก็จะหมดอยู่ 4,600
เออพวกยังโวไป5,000พวกกันยังโวเออ
โอ้ถ้าไปกินที่ร้านแบบบุฟเฟ่หมดไป 4,000 กว่าบาท
คิดแค่ราคา200นะ เออหัวละ200
เราต้องไปเลือกกินร้านที่มัน100 กว่าบาท150
มีดอก150อ่ะ
159มี
เอา179บ่ 179
น้ำล่ะเราก็ต้องมีน้ำ
คูณ23
น้ำอีกล่ะ
179 คูณ23คน คูณ23คนเขามี23คน
นี่ถ้า
4,000เออก็ยัง4,117 บาทเด้
นานๆกินทีเนาะ
นักแต่นัก
สรุปก็คือถ้าเราซื้อมากินที่บ้านเนี่ยเราจะเสียอยู่ประมาณ 3,700แต่ถ้าไปกินที่ร้านอยู่ประมาณ
3,000ไปกินที่ร้านเสียหลายกว่าอีก
4,000 กว่า อ่ะก็ถือว่าสูสีแหละใน FC
4,000 กว่ายังไม่รวมน้ำยังไม่รวมอะไรหรอวะ
ยังไม่รวมเบียร์ได้
เออยังไม่รวมน้ำ
โอ้ 4,000 กว่า ประมาณ 5,000 ไปกินเต็มที่นะ
นี่หนูเอาเก็บอันนี้ไปด้วยลูก อันนั้นไปก่อนแล้วก็มากลับมา
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะ FC นะครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเดี๋ยวเราไปดูแผนกล้างถ้วยล้างจาน ท่านผู้ชม
พิเศษเด้อไม่หารเด้อพอได้ไม่ล้างจานไม่ต้องหารเด้อ
นี่นะ
แผนกล้างถ้วยล้างจานไม่หารนะ
ล้างถ้วยแล้วไม่หา
นี่คือแผนกล้างถ้วยล้างจานท่านผู้ชม
ก็ล้างถ้วยเนาะ เออ
เอาไม่เอาเก้าอี้อีกตัวหนึ่งมานั่งมา
ไม่มีตังค์ ก็ล้างถ้วย
ลองปีนเก้าอี้โต๊ะอีกมาโต๊ะแกดึงมันอะไรนึง โต๊ะตะกี้แหละโต๊ะบุญชัยกี่เก้าอี้เล็กนะ นี่นะ FC แผนกล้างถ้วยล้างจาน นะครับก็ล้างกันสนั่นหวั่นไหวเลย ถ้วยจานน่าจะหมดเยอะอยู่ <laughs> นี่นะ FC โอ
อยากเห็น้ล้างจานอยู่ได้
กินอิ่มก็ช่วยกันล้างเลยนะเพราะว่าถ้าไม่ล้างพรุ่งนี้เช้ามันจะสะอาด โดยปริยายหมาเลียนะพี่น้อง
โดยไม่ต้องล้าง
ใช่ หมาพวกนี้รอเลียอยู่ นี่นะ FC ก็ลูกหลานนะพี่น้องมีฝีมือในการล้างถ้วยล้างจาน
เออลูกหลานนะเท่าคักๆเนี่ย
<laughs> เท่าทารกมาล้างพี่น้อง
แน่ลูกหลานเบื้องหน้าลูกหลาน
นี่ไงลูกหลานอ้าวหนูไม่ได้ล้างถ้วยเหรอ โอ้เอา จีจี
หมดหรือยังเอาขอโทษหมดหรือยัง
นี่นะเติมมาเรื่อยๆนะ FC
หมดหรือยังไปม่วงมาทั้งผีปอโท
หมดหรือยังไม่ได้ดูข้างหลังเลยว่าหมดหรือยัง
ถ้วยชามหมดไปกี่ใบแล้วนี่เมื่อกี้นี่ ประมาณ100ได้ไหม
สองตะกร้าไม่พอ
ถึง สองตะกร้า สองตะกร้าตะกร้าหนึ่งก็ประมาณสัก30-40 ใบเนาะ20-30 ใบ เพราะว่าคนหนึ่งต้องใช้อยู่ประมาณ2 ถ้วยประมาณนี้ รวมน้ำพริกด้วย โอ้มีมาเรื่อยๆด้วยนะไม่หมดง่ายนะ
เอาไปในลูกจะเคลียร์เดี๋ยววันนี้
นี่ FC อ่ะหมดใกล้หมดหรือยัง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
เขายังกินน้ำไม่
<laughs> โอ้ FC ทุกท่านนะ ก็เอาละนะครับ นานๆกินทีนะครับ หมดไป 3,700 ก็ถือว่าคุ้มอยู่รวมญาตินะ ได้กินกันทุกคนนะ FC เป็นครั้งแรกในศตวรรษในครั้งแรกเลยแหละ ที่รวมกันครบทุกคนไม่มีขาดใครเลยนะครับ ครบหมดเลยนะ FC ถ้าจะขาดก็อาจจะขาดแค่ลูกสาวผมคนเดียวแล้วเนาะ เออ ถ้าจะขาดนะ
เครื่องคิดเลขคิดมั่วแน่ๆ
อ่ะก็โอเคนะ FC นะก็ถือว่าอิ่มท้องกันพอสมควร
900
เพราะอะไรไอคิวเหรอ
นะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ สวัสดีครับ
106